ว่าด้วยการเดินเส้นให้คมนะครับ การเดินเส้นให้คมเนี่ยผมศึกษาอยู่น่าจะประมาณ สอง ปีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์เทคนิคว่าทำยังไงเดินเส้นให้คมๆสวยๆนะครับ แน่นๆ จริงๆแล้วหลักการไม่ได้ยาก แต่สมัยเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีใครมาสอนผมไง ผมก็เลยหัดเอง แล้วก็ศึกษาใช้เวลานานนะครับ บวกกับลูกค้าเริ่มแรกไม่ค่อยมีนะครับ เดินเส้นให้คมๆเนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจผิดสำหรับคนที่เริ่มใหม่นะ คือการเดินเส้นแน่นๆเปียๆเส้นใหญ่ๆหนาๆนะครับผม แต่จริงๆหลักการไม่ใช่นะครับ หลักการคือหลักการความสมดุลนะครับ เดินเส้นให้คมนะครับ จะดูตามนี้เลยทุกคน มันจะมีเส้นใหญ่ตัดกับเส้นเล็กนะครับผมทำให้งานไม่ดูกระด้างเกินไปนะครับ จะเริ่มต้นที่เส้นใหญ่เป็นตัวหลักขอบงานนะครับ แล้วก็จะตัดด้วยเส้นเล็กเนี่ยเป็นงาน detail รายละเอียดข้างในนะครับ พอเราดูแล้วเนี่ยงานมันจะออกคมสวยนะครับ ที่เรียกว่าคมคือการตัดเส้นนะครับ ตัดความกระด้างออกนะครับ อย่างเช่นลงสีดำทำไมเขาถึงไล่ไปสีเทานะครับ เป็นการไล่สมดุลเข้มกลางอ่อนนะครับ ไม่ใช่แบบเดินเส้นหนาๆทั้งหมดเนื้องานเต็มหมดเลยนะครับ มันจะทำให้งานกระด้างแต่จริงๆมันมีงานประเภทที่เส้นหนาๆอยู่ แต่มันจะเป็นแนวโอสคูลนะครับ ออกคลาสสิกนะครับ ประเภทนั้นเนี่ยใช้แบบเส้นใหญ่ๆหนาๆได้ แต่ก็มีบางอย่างที่เขาตัดเป็นเส้นเล็กอยู่ดีนะครับ สรุปคือการเดินเส้นให้คมคือการเดินเส้นใหญ่นะครับ รู้จักการใช้เส้นใหญ่แล้วก็เส้นเล็กนะครับ ผสมผสานกันให้ดู smooth นั่นเองนะครับ เส้นใหญ่ๆเนี่ยก็คือเขาเอามาเก็บเป็นตัวขอบงานนะครับ ขอบงานของตัวละครต่างๆนะครับ มาเก็บเป็นให้มันดูแบ่งแยกระหว่างตัวละครนั้นกับอีกตัวละครหนึ่งนะครับ อย่างเช่นตัวละครพวกซามูไรนะครับ หรือว่าองค์ประกอบหลักทั้งหมดเลยนะครับ ก็เก็บเป็นเส้นใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็ตัดด้วยเส้นเล็กนะครับ หลักการง่ายๆ เส้นใหญ่ตัดเส้นเล็ก แต่มันก็ต้องฝึกฝนอยู่ดีนะครับ การตัดเส้นตัดผิดมันก็ไม่ smooth นะครับ การแบบใช้เส้นใหญ่ตรงนี้เส้นเล็กตรงนี้ แต่ไม่มีผิดถูกนะ หลักการพื้นฐานมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ในไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้ไม่มีผิดถูกนะครับ เอาไปใช้ทั้งหมด แต่ถ้าใครเข้าใจหลักการนี้เราจะ control งานให้มันเส้นคมและสวยขึ้นนะ keyword อยู่ตรงนี้ ถ้าเราเข้าใจหลักการตรงนี้เส้นคมและสวยขึ้นนะครับ แต่ใครจะใช้ยังไงใช้ได้หมดไม่มีผิดถูกนะครับ ผมศึกษาการทำให้เส้นคมๆเนี่ยสักออกมาเนี่ยไปดูงานแบบโปร professional หรือว่าพวกที่ expert นะครับ งานของเขามันดูลื่นตาเนาะ มันดูลื่นตา มันดูสวย มันดูคม มันดูโอ้โห smooth นะครับ ซึ่งพอเพิ่งมาเข้าใจเส้นคมคืออะไร เราก็อ๋อ เขามีการตัดเส้นเล็กบวกกับเส้นใหญ่ให้ดู smooth นะครับ ตรงไหนใช้เส้นใหญ่นะครับ ตรงไหนเก็บเส้นเล็ก detail คือบางครั้งอะเมื่อก่อนเนี่ยสมัยที่ผมหัดใหม่ๆนะ ผมเดินเส้นเบอร์เดียว <laughs> อยากจะบอกตรงๆ ผมเดินเส้นเบอร์เดียว ทุกคนครับ เส้นเข็มเบอร์เดียวเลย ใช้เป็นเบอร์เก้า เก้าทั้งงานนะ <laughs> เก้าทั้งงานนะ ซึ่งเราไม่รู้ไงว่า เออ มันต้อง อ่า เดินเบอร์สาม เบอร์เจ็ดไปด้วย หรือถ้าเราเล่น เราเล่นสอง step เป็น เป็นอย่างนี้ คือถ้ามีงานหนึ่งมาใช่ไหม เราอ่านเนื้องาน อ่ะ งานมาลักษณะนี้ เราใช้ไปเลยสองเบอร์นะครับ อย่างเช่น บางงานก็ใช้เป็นเบอร์สิบสี่ อ่า ก็ตัดเป็นเบอร์เจ็ด อะไรอย่างนี้ อ่า เบอร์เจ็ดเป็นตัด detail เล็กนะครับ สิบสี่ เจ็ด นะฮะ เก้า สาม อะไรอย่างนี้ ใช้คู่กันนะครับ งานมันจะออกมา ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วงว่าเปลือง ไม่เปลือง ทุกคนไม่เปลือง มันงาน งานเราออกมาดีนะครับ ลูกค้าก็ไปโฆษณาได้นะครับ มันคุ้มกว่า ไม่ต้องกลัวเปลืองเนาะ ต้องกลัวเปลืองว่า เอ่อ ใช้เข็มสองเบอร์ต่อหนึ่งงานไม่คุ้มนะครับ เราต้องลงทุนนะครับ ทำให้งานเราออกมาดีที่สุดนะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ ตัดเส้นเล็กนะครับ อันนี้ผมใช้เวลาสองปีนะ กว่าจะเข้าใจเรื่องเส้นนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำคลิปเรื่องเส้นเนาะ ส่วนใหญ่เราก็ลงสีลงอะไรอะ เออ คลิปนี้ขอเกี่ยวกับเส้นแล้วกันนะครับ พอดีว่าเลื่อนไปใน Facebook เนี่ย เจอเนื้องานหลายๆคนเนาะ ในกลุ่ม Facebook กลุ่มสักเนี่ยจะเจอผลงานหลายๆท่านเนี่ยส่งลงมาเยอะแยะมากมาย ก็ไปเจอ เออ บางคนเขาก็ บางคนมันก็ดูไม่ ไม่ smooth แต่ผมก็ไม่ได้ไปตัดสินการใครนะ อืม ก็เลยมาแนะนำเทคนิคนะครับ การสักเส้นลงเส้นแน่นๆ คมๆ นะครับ สวยๆ เอาไปปรับใช้ได้นะครับ เส้นใหญ่ตัดกับเส้นเล็กนะครับ สำหรับคนที่เริ่มใหม่ผมเชื่อว่าไม่รู้ <laughs> เอาจริงคนที่ชำนาญแล้วแน่นอนนะครับ แต่คนที่เริ่มใหม่ไม่รู้ เหมือนผมเมื่อก่อนไม่รู้นะครับ การสักให้คมๆทำยังไงเนาะ ประมาณนั้นนะครับ คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์ นำไปปรับใช้ได้นะครับ